สวัสดีครับ ผมเอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับรถของลูกค้านะครับที่ใช้โปรโมชั่นดาวน์อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัว CAB SDA ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในโปรโมชั่นนี้นะครับคุณลูกค้าได้เลือกล้อแม็กเป็นลายเดียวกับรุ่น LDA นะครับที่มาจากโรงงานนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับยางเบอร์ 215 70 R16 นะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้เป็นกันสาดสีดำลายมุ้งนะครับนี่สุดว้าวเลย ส่วนฟิล์มกรองแสงนะครับ อันนี้ก็เป็นลามิน่านะครับเบอร์ ARL 20C นะครับความเข้มก็อยู่ที่ 60% นะครับรอบคันเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะครับ ปกติรุ่นนี้นะครับเป็นตัว SDA จะไม่มีกันชนท้ายนะครับนี่ในโปรโมชั่นของเราก็ติดกันชนท้ายนะครับของห้างให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับเป็นกันชนท้ายรุ่น LDA สีเดียวกับตัวรถเลยแบบนี้เลยครับ เมื่อกี้เราก็พาไปชมรอบคันกันแล้วนะครับในโปรโมชั่นของเราดาวที่ 19,000 บาทนะครับถ้าคุณลูกค้าต้องการแต่งแบบไหนขอให้บอกนะครับเดี๋ยวเอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันจัดให้ครับ